โอเคครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปจากไลฟ์สดที่ผมรออัปเดตจนถึงตีสามซึ่งผมรอตัวเกมอัปเดตมาแปดชั่วโมง เนื่องจากมันว่างมากนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในการเล่น Brainrot เนี่ยก็คือการ พี วี พี ใน Brainrot ระหว่างที่ผมรอผมได้ตัว secret เยอะแค่ไหน แต่ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ ผมฝากทุกคนนะใช่ละช่วยกันกดไลค์นะครับ ใครกดไลค์เนี่ยขอให้ไม่มีการบ้านนะแล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่กำลังมองหาตัวฟาร์มเงินอ่ะนี่เลยทุกคนการ์ดเกมไอ้เฮียนี่ไม่เกี่ยว นี่นะครับอีพีดอนหรือว่าบ้านเนี่ย ตัวฟาร์มเงินหลักร้อย M ไมช็อปก็มีบริการนะครับ ใน TikTok หรือว่าเว็บไซต์นะ สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย มาครับ ตอนนี้กำลังจะถึงเวลาอัปเดตนะ ซึ่งเราจะมาหาเงินค่าขนมกันวันนี้เอากี่บาทดีน้อง
ต่ำๆจากห้าพอ
เอาพอแล้วครับ วันนี้เราจะไปแทงกัน <laughs> นี่นะครับ เราเพิ่งได้บ้านมาหนึ่งหลังไว้เปิดนี่นี่นี่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ได้ตังค์กินขนมแล้วมั้งเนี่ยประมาณแบบเก้าสิบเก้าบาทเปอร์ในไมค์ช็อปเนี่ยตัวเนี้ยคือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มนะครับที่ผมกำลังอัดอยู่มันอัปเดตตีสามซึ่งผมมีเวลาประมาณหกชั่วโมงอ่ะอาตีไปประมาณห้าชั่วโมงในการขโมยตัวนะครับตอนนี้ผมหวังว่าจะเจอมังกรนะอ่ะอันนี้คือแชทซ้ายเนี่ยเป็น TikTok นะครับขวาเป็น YouTube เห็นไหมมีมีคนเยอะมากนะครับไหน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 คนดูหวัดดีตัวเองกันหน่อยครับใน YouTube หวัดดีตัวเองกันหน่อยเร็วเนี่ยมันมีแต่พวกกันปั่นเนี่ยมังกรเนี่ยกูไม่เคยเห็นเข้ามากันสักคนเลยมันหลอกหลอก add ตัวเราคุณผู้ชมเราต้องเปิดแชทน้องเปอร์ไว้นะครับถ้าเปอร์นับถึงหนึ่งเนี่ยผมเริ่มแช่เลยมาโอเค เฮ้ย น้องเขาแช่ผมไหมเนี่ยไม่แช่นะครับ อุ้มเรียบร้อยอย่างนี้โดนเราอย่างนี้ win win ร้อยนะครับอย่างนี้ win ร้อย เรียบร้อยวู้ เฮ้ยโดนดึงโดนดึงไม่มีคนเข้าโอ้โหมาผม add ได้หมดแล้วนะครับจอยกันมาเลยเข้ามาเข้ามาไม่ใครเข้ามาเลยเหรอฮัลโหลหลอก add เพื่อนกูปะเนี่ยออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอรี ping ก็ใหม่นะครับมังกรหรือเปล่าบ้านบ้านบ้านเปอร์นะเปอร์ Easy หนึ่งร้อยล้านต่อวิวด้วยอุ้ยมีบ้านมีบ้านว่ะ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยลืมไปเลยว่ามีชาเขียว ต่อไปหกเจ็ดนะครับ เสียหน้าไม่พอแม่งมีเสียเสียตัว อย่างชอบคำนี้เลยมาบอบพร้อมยังบ้านมาบ้านบ้าน
Nope.
เรียบร้อยบ้านอีกหนึ่งหลังครับวันนี้ขอบ้านสักหนึ่งพันหลังได้ไหม บ้านอีกบ้านอีกนะครับบ้านบ้านอีกฝั่งโอ้โหคือแบบมีคนเรียงคิวเข้ามาเป็นตับตับตับเลยอ่ะคุณทุกคนนะครับที่เล่นด้วยกันเอาตัวมาบริจาคให้ผมเห็นบ้านเราใช่ไหมครับมาในคนนี้น่าจะตึงนะดูดูจากการแต่งตัวเป็นตัวเล็กนะครับดูจากการกระโดด อุ้ยบ้านหนึ่งร้อย M อ่ะคนเนี้ยไปไหนวะเปิ้ลมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อตัวเล็กตัวดำมากเลย
เออตัวเขียวไอ้สี
โอ้ย
มันอยู่หน้าบ้านนะ อ้าว
สับ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นมันไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ย เสียหน้าให้พอเสียตัวด้วยนะ วันเกิดผมได้ไหมขอตัวเมื่อวานก่อนมึงก็เกิดนี่ไอเด็กคนเนี้ยกูจำชื่อมึงได้นะไอเตอร์เมื่อวานก่อนมึงก็เกิดนี่วันนี้มึงเกิดอีกแล้วเหรอมึงเกิดหลายวันยังวะวันเกิดมึงอ่ะฮะน้องเฮ้ยน้องประจำที่ครับสุดหล่อ น้องๆเขายิ้มโอ้ขอบคุณครับ <laughs> มาครับเรามากินหกเจ็ดกันเถอะดูทรงแล้ว
ลาเบ้
ให้หกเจ็ดนะครับว้าวมาเปิดนะพร้อมแล้วครับชีลาเต้กันเลย
ใช่ใช่
เอาเอา มาสิน้องมาสิ จบแล้วเปิด วู้ได้ตัวผสมนะครับอิ่มนะอิ่มนะมาคนต่อไปเข้ามาเลยครับมาสองหนึ่ง เรียบร้อยน้องเสียตัวโอเคมาสามสองหนึ่ง
มันไล่ฟันผมอะฟันไม่โดนอะ
ถือหัวเมดูซ่ามารอเลยน่ะ เฮ้ย นี่ครับกระโดดถอยหลังนะทุกคน ทีเดียวทีเดียวเล่นเป็นนะตาแรกเหมือนอ่อนให้เราอยู่นะทุกคน โอ้ยคือเรายังไม่เสียเมดูซ่านะทุกคนเราเล่นเราเล่นแบบไม่เสี่ยงเลยนะครับเรียบร้อยน้องเขาเสียแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยน้องเขามีเมดูซ่าวะ เมดูซ่าว้าวอุ่มแม่งเลยนะครับเหมือนเล่นเป็นแล้วเหรอ เรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับภาพเหมือนเดิมประเด็น easy นะครับหมดบ้านเลยน้องเขาอะนะครับจอยมาจอยมาจอยมา ไอ shift lock พ่อมึง shift lock นะครับเบื่อมากเลยเล่น shift lock ล็อกล็อกล็อกอ่ะกูเล่น Minecraft แล้วเป็นตลอดเลยแม่งใครเล่น Minecraft จะรู้ดีนะครับว่าปุ่ม shift แม่งสำคัญมากนะครับมาพร้อม ช่วยบอกผมทีว่าผมจะ win ร้อยคุณผู้ชม
เราเป็นร้อยเขาก็แพ้
easy ขอถ่ายรูปหน่อยครับได้ครับถ่ายรูปครับแชร์โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่ถ่ายให้แล้วมาหัวไม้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 
เสีย
วู้นะครับจักรยานนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านว้าแกว่ะเอาแค้นว่ะแค้นว่ะแรงแค้นนะครับแรงแค้นพร้อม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 ลุย หวานดิอย่างเงี้ยรู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้โหเปิ้ลนักล่าตัวว่ะมึงดู buff มันดิพลิกว่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะครับพลิก ดูจากลักษณะการเดินเนี่ยทุกคน win rate ร้อยพูดเลยว่า win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเจอวิ่งแบบเนี้ยน่าสงสารอยู่นะ
ขึ้นบันไดยังลำบาก
เหมือนคนอ้วนเดินขึ้นบันไดอ่ะดูดิ น้องพี่ขอโทษพี่ไม่ได้บูลลี่นะมาน้องพร้อมยังพี่พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกเลยคนเนี้ยมาเอาถ้าผมแพ้คนนี้นะผมเลิกเล่นแหละบอกเลยผมเลิกเล่นเกม Steal a Brainrot เลยหัวไม้หัวไม้หัวไม้ แค่อุ้มปกตินะครับแล้วก็วิ่ง แล้วก็วิ่งนะ เรียบร้อยต่อไหมน้องสุดหล่อออกเลยคนอื่นเข้ามาเลยครับมาครับปิดบ้านกับจักรยานเปิดบ้านยังเปิดแล้วโอเคมาน้องแม็กนะครับคนนี้เปอร์นับ <laughs> อยากเล่นนะอยากเล่นนะคือน้องๆครับคนที่มาคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยพวกบ้านส้วมอ่ะผมแอดได้หมดแล้วนะฝากเช็คกันด้วยมา ไม่น่าแช่เลยทุกคนไม่น่าแช่นะผมว่าเราควรปล่อยการแช่ไว้นะครับเรียบร้อยชนะ วู้ ฮู้ ฮู้ยฮู้ยฮู้ easy นะครับ มาเปิดนับใหม่นะเปิด เรียบร้อยเหมือนจะเจอคนตึงขึ้นนะครับ แน่แน่ ไวนะครับน้องเขาเล่นเป็นนะมารู้รอก่อนนะมารู้หนึ่งหนึ่งอะไรของเองอะรอก่อนตั้งชื่อโคตรไม่มงคลเลยชื่อมารู้ชื่อมีต้องเยอะแต่ตั้งมารู้ผมถามจริง อุ้มไม่ได้นะเพราะว่ากี้โดนตีแต่ถ้าเมื่อกี้ผมไม่โดนตีผมอุ้มได้อยู่คุณผู้ชมรอน้องเขาอุ้มแทน เรียบร้อยคือเมื่อกี้ผมก็ไม่คิดว่าจะทันอยู่นะ คือมันเสี่ยงมากเมื่อกี้เมื่อกี้ผมอาจจะแพ้ได้นะครับแต่ได้น้องมาสองตัวแล้วถือว่าตึงนะเด็กคนนี้มามามา
จัด
แบบนี้รีบนะครับไม่ดีเลยนะผมบอกเลยรีบเองคือคุณรีบคุณก็เสียเองอะครับนี่ไงนิ่มไงมาเปอร์พร้อมพร้อม วัดออกทำไมอะ อิ่มนะอิ่มนะอิ่มนะคนอื่นมาเลยครับมาเล่นเลยเปอร์ ใครมันเข้ามาวะเปอร์ไอ้มึงจะเข้ามาทำไมตอนนี้น้องมันดึงโอ้ย โอ้ยมึงจะเข้ามาทำไมอะไรน้องออกไปก่อน ขอแก้ขอแก้
Hmm.
กวนตีนอ่ะอ่ะ โอเคโอ้ยแม่งขอแก้ส้วมมาหวังว่าจะได้อย่างน้องเขานะครับคือคนนี้น่าจะเล่นเล่นโหนัปเปอร์นัปเปอร์ อ่าโอเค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 รุ่นนี้ผมน่าจะถือหัวหลอกเฉยๆนะครับเขายังไม่มีแช่หรอกทุกคนแต่แช่จะมันจะมาแล้วนั่นไง ไอ้ได้ก็เฮียเออแม่งไม่ ไม่ได้นะครับตอนนี้ไปหน่อย โอ้ มาคนต่อไปครับมาเองเข้ามาเลยไอ้พวกที่แม่งเข้ามาไม่รู้จับเวลาเวลาไอ้ไอ้นี่ได้เล่นสักทีแม่งมึงเข้าไม่รู้เวลาเลยอะมา
Mieteteira, bicicleteira.
เรียบร้อย สามร้อย เอ็ม ต่อวิมานะครับรอบนี้เรากินตัวน้องเขาอีกรอบนึง
แช่มาแล้ว
น้องเขาเกี้ยงครับแม่งรอต้องนานคนเนี้ยเกี้ยงเกลือแอดไปแล้วรับเพื่อนด้วยเลิกคอมเมนต์แล้วก็ไปรับเพื่อน อู้กูไม่น่าไปโดนตีเลยแม่งมันโดนได้ไงอ่ะ วู้ได้นะครับ โอ้ เสียเลยมาทุกคนเราไปเล่นกับสตรีมเมอร์ดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเขา add เรามานะคนไหนวะเขา add เรามาแล้วเขาคนไหนวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น <laughs> มา เราวิ่งอิ่มๆมานะครับเราจะมาตบสตรีมเมอร์นะวันนี้อ๋อบ้านหลังนี้ไปเล่นเปิดเปิดเสียงเขาไว้นะเราเราได้ยินเสียงเขานะทำอะไรขออภัยด้วยนะครับพิมพ์ว่าอะไร ฮะเริ่มมาเหรอ เฮ้ย
Psych!
โอ้ยโอ้ยตบมาตบมาตบมา เรียบร้อยน้องเขาตัวอย่างเยอะน้อง แต่น้องเขาเล่นเป็นนะแต่น้องเขาเล่นเป็นนะขโมยสองพันครั้งเลย
เจออะไรได้พี่ตัวนี้เจออะไรได้
อิ่ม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  อุ้ยน้องเขามีตัวอย่างเยอะคุณผู้ชมดูดิเนี่ยโอ้ยเบอร์เฮ้ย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 มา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 สามมาน้องเขานับป่ะ โหลนเพื่อนเขาวิ่งว่อนเลยไงเปอร์เฮ้ยคนไหนเนี่ย เกือบนะเมื่อกี้เกือบนะน้องรีบจัดเลยเขาถามเขาถามว่ามีไหนมีไหนล็อกเลย อย่างนี้โดนแล้วเนี่ย
Nope.
แน่ อย่างนี้เราก็ปลอดภัยนะถ้าเป็นแบบนี้น้องเขาดินทาเราอยู่เลยเปอร์ นี่ไงบอกพี่เขาไม่ดูแอดมินไหมผมเลยกดโชว์เลยนะ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะผมผมเล่นกับคนมีชื่อเสียงเหมือนกัน สตรีมเมอร์หน้าใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียเฮ้ยโอ้เราท้าหนึ่งร้อย เอ็ม นะพี่เราคลิปตกเด็กแน่เลยเรามีบ้านร้อยแปดสิบนะเราต้องเอาร้อยแปดสิบไปเล่นกับเขาอ่ะ นี่ไงน้องรีบจัดเลยอุ้มดิอุ้มดิเออ
Nope.
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยมีเมดูซ่าโอ้โหเราโดนน้องเขาเลยเขาไม่เมดูซ่าไอ้ห่า
ไม่เหรอ
เราพลาดว่ะทุกคนน้องเขาน่าจะมีเมดูซ่านะหลังจากอันนี้เสร็จ
เอ้ยเขามีเมยาปะโต
มียาถามเพื่อนด้วยเอาว่ะถามข้อมูลแล้วเปอร์ที่ไม่มีข้อมูลบ้างเลย เรียบร้อยเมดูซ่าว่าวเมดูซ่าว่าว อืม ตีไม่ไปไหนเลยว่ะโอ้ไปไปไม่ได้นะเขามีเมดูซ่านะว้ายเอ้าไม่หยิบวะหยิบไม่ติด <laughs> มันก็หยิบไม่ติด <laughs> เมดูซ่าเล่นยากมากเลยน้องเขารู้นะครับเล่นเป็นนะ โอ้โหแม่งโอกาสมันไม่มีอะเปอร์โอกาสน้อยมากเล่นกับน้องเขาอะ
Secola.
นานอะทุกคนนานมาก
A few moments later.
จูกยากอะเปอร์พี่ชนะน้องมันยังไงเนี่ยรอผมรู้แล้วทุกคนจังหวะที่น้องเขาวิ่งมานะอาจจะได้อยู่นะเฮ้ยน้องดูไลฟ์หรอน้องดูไลฟ์หรอ <laughs> น้อง stream snipe เราแล้วเนี่ยแบบเห็น cooldown หรือเปล่าเนี่ยน้อง เรียบร้อย
Nope.
โอ้โห พอแล้วน้อง โอ้เปิ้ลเราตัวมาเสียให้น้องเขาสองตัวเลย โอเคเราไปเรียกคนอื่นต่อนะครับ มาครับบ้านร้อยห้าสิบล้านนะ หัวไม้หัวไม้ไปยืนประจำที่สามสองหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อยเขาเสียเมดูซ่านะครับเขาเสียเมดูซ่าคุณผู้ชม อือหือ อะไรวะเนี่ยโอ้โหกระเด็นไกลเกินกลัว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  เว้ย โอ้แม่งทันเฉยเฉียดเฉียดมาแล้วเขาเมดูซ่าไปโดนเราเราชนะนะครับอุ้มเลยทุกผู้ชม แน่แน่เขาจะรอแชร์เรานะครับผมมาดิเดินมาดิ เรียบร้อยเรียบร้อยน้องเสีย ใช่เด็กสนตีกูโดนสลับเปอร์ไอ้เอ้ยเด็กสนแม่งสลับไอ้ เด็กสนนี่แม่งสลับนะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้เราเหลืออีกเวลาประมาณสองชั่วโมงนะไม่น่าพีพีต่อแล้วหัวร้อนเหลือเกินนะครับเจอแต่เด็กอะไรก็ไม่รู้นะมันกดสลับตลอดเลยพวกนี้นี่นะครับเราได้หกเจ็ดมาชั้นล่างเนี่ยสามตัวนะเดี๋ยวกันนี่ครับลอสโบบาย สามร้อย เอ็ม ต่อวิจักรยานนะครับแล้วก็มีเอ่อมีบ้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ต่อวิหนึ่งหลังนะจะราคาหลายร้อยเลยแล้วก็นี่ครับร้อยล้านร้อยล้านแล้วก็ร้อยแปดสิบล้านแล้วก็อ่านี่อะไรอ่ะนี่สิบสี่ล้านนะครับร้อยล้านนี่ก็หกสิบล้านนี่ก็สองร้อยล้านนี่ก็ร้อยล้านนะครับอุ้ยหลักร้อยล้านเยอะมากเลยอ่ะนี่ก็ร้อยล้านนี่ก็ร้อยล้านโอ้โหมากี่ตัวหนึ่งสองอันนี้สี่ตัวนะครับเป็นเก้า สิบสองตัวแล้วชั้นล่างอีกเท่าไหร่เนี่ยสิบห้ามีทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนอัปเดตก็ได้ตัวประมาณนี้เห็นกันไงก็คอมเมนต์มานะครับคุ้มหรือเปล่ากับเวลาที่เล่นไปผมว่าคุ้มอยู่นะได้มาเยอะมากๆนะครับอิ่มเลยไปครับเจอกันอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากได้ตัวไหนมากที่สุดไปก่อนนะครับคลิปนี้